เตรียมข้าวพันก้อนพี่น้อง สิเอาไปแห่ข้าวพันก้อนจักหน่อยนี่ ขณะนี้ก็เวลาตี 2 ครึ่งพอดี จักหน่อยเขาเจ้าก็มาตีฆ้องร้องป่าว บ้าบ่ บ่หลับบ่นอน
ตี 3 ตี 3
คนก่อนข้างล่างเป็นข้าวต้มขนม สิได้ยายเด้
นี่ลูกหลาน พ่อแม่เฒ่าแก่ก็พากันมาโฮมกันเนาะครับเนาะ
ใช่ไว้ คนว่าหลาย
ตี 3 ตี 3 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็พ่อใหญ่ทายกเพิ่นสิพาว่า พาเฮ็ด ก็สิพากันยายข้าวพันก้อน ประเพณีตั้งแต่พ่อแต่แม่พากันสืบทอดมา ลูกหลานมา ขึ้นมา อีแม่ขึ้นมา ขึ้นมา ข้าวพันก้อนคืนนี้ มื้อเช้าก็สิฟังเทศน์พี่น้อง เทศน์มาลาดมาซีม่วนๆ มีสายว่ามันบ่ทันมาเอิ้นอยู่ โอ้ คุณครูก็มาล่ะ โอ้
เชิญครับคุณพ่อ เชิญ เชิญครับ
ว่ามันเสร็จแต่คืนหรือว่ามันโอตะวันบ่แม่นบ่
โอ้ย ปวดขาย้อนอยู่เลยครับ
เทิงผัวเทิงเมีย ป้า มันคือห่าวแท้ว่าปีนี้ เทิงผัวเทิงเมียซั่นดอก มันคือห่าวแท้ปีนี้ว่า
บ่ห่าวจั่งใด๋ คันฝนสิตกบ่
เออ ว่าฝนตก เออ ฟ้าก็ฟ้า ฝนก็พ้อฝน ลมก็พ้อลม
หาบ่ไปว่ามันจะเป็น
ไปพี่น้อง แห่ข้าวพันก้อน แห่ข้าวพันก้อนนำกันพี่น้อง
เออ เดี๋ยว
มันจะไม่ได้ยิน หันมาทางนี้เบิดหัวลำโพง
ไม่ มันจูดกันเนี่ย
อยู่ห้องข่อย
เอามาติดบ่พ่อ
งับเนี่ยปากนั่น
ยิ้ม ผมยิ้ม
ยังมีนี่
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โชคโชคไงโอ้ยโชคหมานโชคหมาน
เหยียบยังไง
เหยียบขี้หมา
เอามานั่นล่ะ
หมานแล้วหมานหมานหมาน
มื้ออื่นก็ถือเรียกแล้วน้อย
มาลงมามามา มามา
นี่เราพ้นคงว่าใส่เกิบ
ไปลูกลาไป
จะไปไก่พ่อใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเหยียบขี้หมา
เทียนสิเจอกันเลย
ไปป้าออก
เอาแพทย์ห้วย
แพทย์มาแพทย์ หมอทาอยู่นี่
หมอทาอยู่นี่
หมอทาอยู่ดิ
ห้วย ซาซา
ทาแพทย์อยู่
เทศนาธรรม ลำมหาชาติ ขันบักเบนงามสภาพ ขันบักเบนงามสภาพ ข้าวพันก้อนถวยอาจบูชา
พันก้อนถวยอาจบูชา
ข้าวพันก้อน
แล้ว อาจบูชา
พ่อใหญ่ เบรกจังน้อยแล้วสั่นมาทันกันคุณหางกับหัวสิ
แล้ว อาจบูชา
สินอกรอบ
โมนาไม้
นอกรอบ
เอา สามดวง
จะขี่ยุคนเล่าวันยุถ่ายเล่าวัน
หลายเด้บ้านอื่นเด้อเนี่ย เกือบทุกหลังคนละไป หลายหลัง เพราะว่าบ้านอื่นบ่มีหลายปานนี้ถามมันก็บินก็บ่หลาย
คุยหลาย
ว่า10ไม่ถามเลยดิ
ถามซื่อๆบ่ไปเบิ่งเขาตัวไหนก็ได้ตัว
ผมไม่สังเกตผมก็ถามเลยสังเกตดูต้นนี้
ใส่เจ๊พุ่นสุดท้าย
เรื่องของเฮายังอยู่
พ่อละดี
โอ้ตาย
เจ๊ทางใต้
ยังแก่ใต้ตัวนี่
เจ๊ไต่นั่นดีบ่ใส่บ่
เจ๋ไตเจ๋ไต
ครบสามรอบพอดีพี่น้อง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แห่ขอพันก้อนปีนี้ก็แล้วพี่น้องมาเลยก็จะขึ้นไปถึง <coughs> ศาลาการประเรียน
พารับศีลฟังที่ต่อ
ไหว้พระรับศีลแล้วก็ฟังเทศน์เทศกันทศพรเป็นต้นไปพี่น้อง ทศพรหิมพานต์
เซ่ละขึ้น
ต้นขอพันก้อน
แถวกลางเนี้ยเขามากลางๆเออ เสียบเที่ยงนะแม่ง
โอ้ย มันก็เมาเรานี่ล่ะ ว่า มันก็เมาเรานี่แหละ
บัดเว้าคือเก่งแท้
สายตรงนะครับ มาลาที่ อื่นอีกนะครับพี่น้องมาฟังนะครับ มาที่จะถึงมาหอดจักโมงบ่จักมายามได้ใส่ยามนั้นนะ บ่มีเวลาเขาบอกเวลาบ่ได้ เพราะเพิ่นจะ หลายงานนะครับ บ่คือเก่านะครับแต่ก่อนนี่ บ่าย 2บ่าย 3ก็สิฟังมาที่นะครับ ผู้มื้อนี้ 2-3 โมงเช้า ครับ
มีกันหาอยู่
มีอยู่